เปลี่ยนเป็นใดเด้อดู
ใหญ่เป็น
โอ้ เดี๋ยวมึงทอกันกับตัวบางหันตัวนี้
ปลาค่อสองตัวปลานิลตัวหนึ่งน้องไผ่ได้มานี่
เอาใส่สวยเฮาพี่น้องเอ้ยปลานิ่นตัวใหญ่กับปลาควาสองตัวก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับมาเด้อ เอฟ ซี สมองบ่แล้วมากินข้าวนำวัยรุ่นน้ำมีตู้
สวัสดีตอนบ่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ยังแดดจ้าอยู่ สูบน้ำขึ้นมาใส่ หญ้าก็เกิดบ่แม่นสิซ้ำสูบขึ้นมาปลูกหญ้าติละให้นี่ คันแม่นแม่นปลาแนวกินหญ้ากินหยังนี่หมดแต่ปลาดุกมันคือบ่กินเหรอ มันสนุกบ่ สิตะลึนหลาย หุ่นบ่อน บุบบับบุบบับอยู่หั่น ทางนี้กับพญรุ่น ตั้งรถไถไว้สองมือสามมือแล้วจ้า รถไถอันหลอดแก้วแตก เลยต้องซ่อม
ครับพี่ลุงครับ โอ้ยฮ้อนแดด สายพานมันย่านเลยสิจะยับรถลงอีก เที่ยวหลุดเที่ยวหลุดอยู่
ยับลงไปข้างล่างเตะ
อันยับลงไปพันนี่แล้ว
แม่นบ่ละคอยแข็งบ่ละเท่า ยับได้บ่
เอ้ยบ่ประเสียเลยซ้ำนี่
อ๋อ ไปรุ่นยับรถลงพื้นล่างอีกก่อน มันก็บกลงหลายเติบแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันเห็นปลาโดอยู่ มันเป็นตัวจังไดเนาะ กินปลาคอปลาดุกพญรุ่นก็อย่าหมดหรอ ตัวทอแขนนี่ก็กัดกิน อย่าเอามาใกล้หน้าอีเด้อบัดนี้
มันบ่แม่นมันหลุดออกจากกันนั่นหลุดสุดท้ายซื่อ
เคียงได้แล้วบัดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คอยเด้อคอยเด้อคอยเด้อ คอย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 โอ้ ลงคู่สั้น แดดจังได้ก็เฮ็ดอยากแล้ว อยากพ่อปลาโด ติดเคียงเราก็สิถอยท่อพญานาคลงอีก ตั้งซื้อนั่นเอาที่บัน หนึ่งท่อพญานาคก็ใส่เอา กำลังเริ่มไหลแล้วเด้อบัดนี้ นี่ ปล่อยลงไปพุ่นเลย บุญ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 ลงไปปลาเรื่องปลามาส่อง ปลาว่ามัน ฝนตกน้ำไหลซะได้บ่พุ่น นี่ไปยังรุ่นสิยึดคมให้รถไถ แดดคักมื้อนี้ แดดคักอีหลี เอาโฮมตั้งให้มันเพราะมันบ่ร้อน
เติมน้ำเปลี่ยนเป็นใดเด้อบัดนี้ รถไถหยุดไว้ก่อนมันฮ้อน บกไหลไปรุ่นลงวานแห
หิวเขาหาเนี่ยใส่ สวยก่อน
ทุ่นบ่ล่ะ
สู้อยู่ว่างันนี่ ตุกตักตุกตักอยู่นี่ละ ท่านโทษมันอยู่อื้ออื้อ อื้ออื้ออื้อโอ้ นี่โอ้ นี่บักไง
ปลาหยัง
อยู่บ่เนาะปะคอ อึบอึบ
ข่อยว่าปลานิ่น
อืม ไข่อุ้ย โอ้ยโอ้ยไข่แหไม่ตุเอาขึ้นโซ่มันก่อน
ปลาดู
ไงตึกพึ่งเจ้าได้วะเนี่ย
ให้แม่ตู่มันหัวตะต่อมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
นั่นบกเลย เห็นไหนเนาะไปโอออกป้องไหนเนาะ
เอาขึ้นมาเถ่าห้าวแหขึ้นมาหลุดเปียง
ห้วยห้าวเดี๋ยวหาเทียนมีอีกเดี๋ยว ไปพันดังไว้จักบาทก่อน หาวิธีการก่อนเอาถุงมือมามิตุ
โอ้ยมันแม่นบ่ ถุงมือ
โอ้โอ้เอายังหน่อย
ให้ข่อยก่อนละมั่งลงมาเลยบ่
ไว้เอากลงมาคือเก่าตัวมันนั่นปลดมาท่านได้อะ เดี๋ยวหาวิธีการก่อนเกี่ยวดังไว้ก่อน เนาะ เกี่ยวดังแหก่อน
จึงห่าวขึ้นมา
เออ
ตัวใหญ่คัก
หาเสียกตัวนี้เสียกเมื่อสนเข้ามันอ่อนห้อยเอาหลดเป็นเมตุ ว่างไว้ก็สิยันหลุด
เอาเสียกว่าขัน
อึ๊บ
โอ้ เดี๋ยวข่อยไปเอาเสียก้ให้เด้อ
โอ เออเดี๋ยว
เนาะ
หาวิธีการก่อนเถอะบ่เอาดอก ตามธรรมดา
ตัวใหญ่คัก
ว่ามันปลาโดไหม
ปลาโดมันสิมาอยู่ให้เจ้าเลี้ยวอยู่เดี๋ยวเถาอืม
ว้ายต้องอยู่ตัว เดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีการก่อน
ปล่อยเด้อ ระวังเด้อ ตัวใหญ่คัก
ไปไปนี่ตัว
ไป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  ไปขึ้นไปวิทน้ำ อืม เอ
เอ้
ย้
ยบักนี่เถอะเลย
ใหญ่คักเนาะ
เดี๋ยวเขามาให้ตัว
ปาด รุ่นนี้บัง สิมีหลายตัวอยู่ด้วยเถ่าปลารุ่นนี้ จะไปใส่กระมังไว้เลย
เฮ้ยบักไง
เอ้ย
โลกกลัว
ใส่กระมังไว้
เงากว่าศอก
ให้รุ่นลงกระมังไว้ใส่น้ำไว้พร้อมยันมันตาย อีกว่าล่ะเพิ่นรุ่นบัดนี้
พูดอยู่นี่ตัวนึง
โอ้
โอ้ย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 
ตัวใหญ่บ่
ตัวเอเติบอยู่เด้
โอ้ตัวมันหันสุดยอดเลยเด้ ตัวอ้วนตัวใหญ่ ตัวงาม
ตัวมันอยู่กลางแหนที่ เด็กพวกว่า หาที่กลาง
บักหอยหลายอยู่กากซากอยู่ข้างอัน
น้อยน้อย
ตะวันบ่หน่วยใหญ่เนาะ แต่ว่าหัวมันพี่บ่บุ
มันเย็นมืดมันก็สิ พี่อยู่เหรอ เอาอยู่บ่นี่
ยังห้อยบ่หอยจูบพุ่น
เอาอยู่บ่นี่
มันสิลงน้ำลดลงเรื่อยๆมันลงน้ำน้ำ ลงไปกับพุ่นแม่ข่อยเอื้อนอยู่
มาบ่
ซีดเบ็ดอยู่พุ่นพุ่นโน่นพุ่น โอ้ตัวใหญ่
มือเติบอยู่เด้
เด้
ตัวนี้ตัวไหน
โอ้ เหยียบมันทอกันกับตัวบางหันตัวนี้
แม่น ไปเอาขึ้นมาไว้
มื่นได้ล่ะ มันแล้วตัวขันเฮาฮะ ใส่คู่ข่อยไป ใส่คู่ไว้ไปข่อยจะไปเผา
ตัวนี้เด้
แม่น เอาเงียแล้วนี่
เอาคนกินบ่หมดตัวละ
สองตัว สองตัวก็กินบ่เหมือเถา
แม่น
ลงในคุนั่นล่ะเดี๋ยวล้างเดี๋ยวดีๆ
ไปไปลองไฟเห็ดกินโต งูเขาอยู่เด้
โอ้น้องไผ่ ไปติดปลา สาข้างเทิงได้บ่บ่พุ่น กำลังมา ได้บ่บักละ
ได้อยู่ครับ
โอ้ น้องไผ่กับหมานลุงรุ่นกับหมานปลาค่อใหญ่ ได้สามตัวพุ่น ลงมาสมทบกันแล้ว
สวัสดีครับ
ได้ปลาหยังนั่น
ปลานิลครับ
โอ้พอดีตัวกัน โอ้พอดีสมทบกับของลุงรุ่น ฮะได้ปลานิ่นบ่ได้ปลาตะเพียนคือมือนั่นซ้ำ
ปลาปลาตะเพียนปล่อยครับ
เอา ถึกจักตัว
บ่ได้เอา ถึกสี่โต
ปลา
ได้ปลานิลตัวสุดท้ายได้เอามา
โอ้เลยเอาปลานิ่นโอ้
แม่นครับ
เผา ปลาค่อสองตัวปลานิ่นตัวหนึ่งหนองไผ่ได้มาเนี่ย เผาไฟอ่อนๆกินกับตำแตงจ้ามันเนี่ย ใกล้สุกแล้วล่ะน้องไผ่ ใกล้แล้ว ใกล้สุกแล้ว ปลาค่อพ่อหวานๆเนี่ย แม่ตู้สิตำแตงถาไปรุ่น มะเขือเทศเอาลงไปแล้ว ผงนัวใส่กัน ตำอยู่ คู่เด้อเด้อจ้ะอยู่คู่คันแท้ น้ำปลา น้ำปลาแดกลงไปแล้ว โอ้บักนาวปาดเลยบักนาวละ นาว ใส่เปียงเดียวกัน ปาดมาสวมผงนัวกันกัน แตงมาลงกัน ตำบักแตง กินกับเผาปลา ปลากระสุกแล้วล่ะ ตำบักแตงจะเข้ากัน เอา แซ่บแล้วล่ะ เดี๋ยวไปปากขวดกันแตง สุกแล้วได้บัดนี้ เผาปลา แนวขีบก็บ่ได้เอามาทำได้บัด อึ๊บ
เฮ้ย
อึ๊บ โอ้ยห่อนเลยก็ได้
หาปลาโดยว่าที่พออีก
เอาอันนี้ โอ้ย เสียบคักเด้อบัดนี้ มาเด้อ
ทุกแล้ว เริ่มนิ้วเขาเปียกมันยอด เฮ้ยคุณพ่ออยู่ปลาโด แนวใส่สวยเฮาพี่น้องเอ้ยปลานิ่นตกไง กับปลาควา สองตัว พร้อมกับตำแตงแนวใส่สวย ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ มาเด้อ เอฟ ซี สมองบ่แล้วมากินข้าวนำไปรุ่นน้ำเมตู่ กินข้าวสวย น้ำหาปลาโดงบ่ทันได้อยู่โอ้ยเงินไหล
มาเด้อจ้ะ กินข้าวอยู่งานหน้าเด้อมื้อนี้ ที่แรกชูกันแท้
อย่าหนเนี่ย
แดดไล่ ไปลงงานหน้า
ฝนที่ตกบ่เขาขึ้นไงวะ
<laughs>
กับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า
ฝนสิตกติ
ฝนที่ตกตัวเขาใหญ่ๆจังซี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
นี่บักลาเอาซ่อมตักเอา
ลงมือแล้วไปเอา
สาปลากับบ่ทันบก บ่มีแนวกินสวยไปรุ่นลงตึกปลาหมานอยู่ปลาค่อตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้ตัวหนึ่งแต่ว่าบ่เผาตัวใหญ่
บ่ได้กิน
<laughs> เผาตัว ว่ามันสุกง่ายก็เลยเผา พอดีน้องไผ่ก็ได้ปลานิ่นมานำ เป็นไรเนื้อหวานบ่นี่รุ่น
โอ้ เนื้อหวานดีอยู่
ข่อยมักปลานิ่นไปแล้วข่อย
อืม
ยำน้ำตำแตงใส่
ปลาดุกอันที่ลุงได้เด้อเอาใส่มาใส่กระซังไปวะ
ว่างว่างอยู่หั้นเด้
อ๋อมันอยู่หั่นก่อนนะ โอ้ยปลาดุกใหญ่แม่
ได้แต่หึง
ได้วางข่อยขึ้นมานี่
อืม ไฟมันก็สิ อ่านเจ้าสิจับมาตาม ว่าบ่บืน
ต้องกินคำใหญ่
ลง น้ำเด้อ ปลาดุกตัวใหญ่สองตัวกับพ่อออมได้เนาะ
มา
จำน้ำ
อยากถึงตัวหนึ่ง จะได้บ่คือพอเอาคำเอาหนึ่งไปซับผมเนาะ เนี่ยก็ซุ่มมา หอมดีตัวไฟไป กินสดกินเลยบ่ละกินแบบดำนะเฮา
อืมจังหลงหยังห้อง บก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 
นก ใส่หูขวน
อืม
ตอนขายกรุงเทพ รุ่นนี้มันคู่ละสามร้อยสมัยนั้นพศสามสิบสี่สามห้า
เรื่องนี้มันแพงขึ้นแล้วจ้ะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้
นี่
เป็นสัตว์ต้องห้าม
เตี้ย
แม่น
อืม แต่อยู่หัวน้องไผ่เนาะ ถือปลาตะเพียนก็สิว่ามันบ่แซ่บแต่บุญเอาปล่อยกับขึ้น
ตัวใหญ่บ่ไผ
ใหญ่เลย
มันต้องมานั่นตึ
ใหญ่กว่ามันนั่นอยู่
อืม
มันปลานิ่มไปถือห่อมาลงมา ที่ว่าปลานิ่มแซ่บกว่า น้ำปลาตะเพียนหนึ่ง
กลางบ่หลายแม่นบ่
แม่น
หนึ่งก็แซ่บเด้ปลาตะเพียน
น้องไฟกี่ถือละ เหนียวหวานดี ใส่กับ ตำบักแตง
เผาไฟอ่อนๆ สุก ร้อยแม่นสุกเสมอร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
สุกเสมอ
หากินหมานด้วยเนาะน้องไผ่ก็เลย
ใครอยู่
อืม
เป็นไปลูกน้ำโค้งตัวอย่างเนาะไฟ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อนี้ย่างปลาเผาปลาสามตัวตำป้อมตำแตงของมีตัว ก็ถือว่าแซ่บอยู่พี่น้อง นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับบายนี่มื้อนี้พี่รุ่นครับน้องไผ่เมตัวครับสวัสดีครับ
จ้า